สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik ครับ สิพามาเบิงตัวยาพี่น้องครับอยู่ภูลังกาของจังหวัดนครพนมครับ พี่น้องครับ
เฮาอยู่ภูลังกาคือเก่าเด้อพี่น้อง
ครับผม มาเบิงตัวยาที่อันเป็นพืชสมุนไพร
ส่งออก
ส่งเป็นสินค้าส่งออกจีนครับ พี่น้องครับ ปีละหลายสิบตันเลยครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งกันเลยครับ พี่น้องครับ เบิ่งถาด ลานหินสวยๆครับพี่น้องครับ
เป็นน้ำตกย่อมๆเลยเด้อนี่
ลานหินสวยๆพี่น้องเอ้ย พี่น้องมาเบิ่งไม้แปลกหรือสวยงามพี่ล่ะ
<laughs>
สวยงามเด้อ
เนี่ยแปลกอีหลีพี่น้อง
มาเบิ่งต้นมะขามโคกพี่น้องครับ
อันนี้ต้นน้อยเพิ่นได้เนี่ย
มะขามโคกครับ
ถ้าต้นใหญ่ก็ ต้นใหญ่ก็สิเกี่ยวขึ้นต้นไม้อะ
ครับต้นหน่อยมันเต็มต้นเลยเต็มป่าเลยพี่น้องพุทธะ
นี่เด้อมะขามโคกเด้อ
พุทธะมะขามโคกครับเป็นเครือครับ
บ่แม่นกะหล่ำตาดำตาแดงเด้อพี่น้อง
มะขามโคกครับล้วนๆเลย
ถ้ากะหล่ำตาดำตาแดงใบเพิ่นสิมันๆกว่านี้แน่
ครับ เป็น
อันนี้คือ
เป็นยาบำรุง กำลังนะพี่น้องครับ ต้มดื่มนะครับพี่น้องเด้อ
แล้วก็ แก้ปวดเมื่อยได้นำพี่น้อง
เบิ้งคุณในเบิ้งครับ
ดึงเลย ดึงห้าวรถ
พี่น้อง
เนี่ย อันนี้คือต้นน้อยเด้นี่พี่น้องเด้
เป็นหาก ครับ นี่เครือเขาครับเครือเขายาวครับ
เดี๋ยวให้พี่ติ๊กพาเบิ่งต้นใหญ่นำที่เพิ่นเกี่ยวขึ้นต้นไม้
เป็นยาบำรุงกำลังพี่น้องครับเป็นยาและเป็นยายังก็ออม
ยาอันแก้ไขได้นำ
เป็นยาแก้ไขความครับ
แก้ปวดเนื้อปวดโต
ครับผม เป็นสินค้าส่งออกจีนปีละหลายสิบตันครับหมู่บ้านของผมครับมีจะมีคนจีนที่ เสื้อสายไทยเพิ่นส่งออกต่างประเทศครับพี่น้องครับเพิ่นมาเห็นโรงงานอยู่ครับ เพิ่นจะรับซื้อมาจากภาคเหนือจากเมืองลาวพร้อมครับพี่น้องครับ
อีสานนำ
ครับผม
ภาคอีสานนี่สิหลาย
ครับผมปีละหลายสิบตันครับคือใส่ได้ทั้งรากและต้นนะพี่น้องเด้อ ต้มดื่มเป็นยาบำรุงกำลังครับพี่น้องครับ เบิ่งเต็มปานครับพี่น้องครับ
แต่พาพาย่างหาเบิ่งพี่พี่มาดามกูรักเต็มนึง
อ้าย
แม่นบ่เดินพี่น้อง โอ้
พี่น้อง
มาถามดึงขึ้นมาเบิ่งเด้อนะ ต้นใหญ่ๆเลย อืมพอดี
พี่น้อง
ใส่ได้เบิดเลยเด้อพี่น้อง
ครับ
ได้เทิงหาก ได้เทิงหากเทิงเครือ ได้เทิงใบเลย เอาไปได้เบิดเลย
มะขามเครือหรือว่ามะขาม
มะขามโคก
โคกครับพี่น้องครับ เป็นยาบำรุงกำลังอย่างดีพี่น้องครับ เป็นสินค้าส่งออกจีนเนาะ
แต่ช่วงนี้เพิ่นยังบ่รับเด้อพี่น้องเด้อสิเป็นช่วงหน้าหนาวเด้อเพราะว่าช่วงนี้สิเป็นช่วงเจริญเติบโตนะเห็นบ่
ครับผม ครับ
กำลังใหญ่เนี่ย
อืมเป็น
เห็นบ่
เป็นเครื่องเป็นเครื่องงอกออกมาเนาะ
พอฮอดหน้าหนาวนี่อู้ยยาว
ครับผม
รากก็ยาวพี่น้องช่วงนี้ให้เพิ่นเจริญเติบโตให้เพิ่นใหญ่ก่อน
ครับ เขาส่งฝนใหม่เนาะ
เมื่อเช้านี้ก็มีแฟนคลับจากจังหวัดยะลาพี่น้องโทรมาหามาหาคุณครูนี่แหละมาหาคุณหมอเนาะ
ครับ
โทรมาเพิ่นว่าเพิ่นอยากเก็บขายก็เลยบอกว่าให้เพิ่นเก็บไว้ก่อนหน้าหนาวจัง จะมาว่ากันอีกทีให้ตลาดจีนเพิ่นมาติดต่อก่อน แต่นี่พี่ติ๊กบ่ได้เอาเมือเด้อปลูกไว้คือเก่า
ครับ
แต่ถ้าสิใช้เด้อพี่น้อง ง่ายๆเลยก็เอาไปทำความสะอาดก่อนเนาะ
ครับทำความสะอาดแล้วก็
ทำความสะอาดแล้วก็เอาไปต้ม
ต้มน้ำดื่มครับพี่น้องครับ เป็นยาแก้ไขแล้วก็เป็นยาบำรุงกำลังพี่น้องครับ
อืมไผปวดเนื้อปวดตัว
และติ้งตั้งครับ
อืมไผปวดเนื้อปวดตัวนี่กินได้เลย เมื่อยจากการเฮ็ดงานหนัก
ครับ
นี่แหละพี่น้อง ยาดี อยู่ภูลังกาเฮามีเบิดซุแนว
ครับ
เต็มเลยนี่ทั้งหลังก็มีต้นหวานชักมดลูก มีหลายอย่าง
เป็นไม้แปลกๆหลายอย่างพี่น้องอันภูลังกาเฮาก็ขึ้นชื่อเรื่องสมุนไพรเนาะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik ก็พามารู้จัก มะขามโคกครับพี่น้องครับ เป็นเป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นยาส่งออกครับ พี่น้องครับ เป็นพืชส่งออกครับ มื้อนี้ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้นะครับบาบอเก่งครับ มื้อนี้สวัสดีครับ